ให้แกดูใส่เบนซินนะฮะ วิธีผสมนะครับ ก็ใส่เบนซินให้ถึงเส้นล่างนะฮะ ครับสองทีเพิ่มไปถึงเส้นบนนะฮะ ครับก็ใส่เบนซินจากข้างล่างเต็มขึ้นมาถึงนี้ก่อน แล้วก็หยอดสองทีเพิ่มครับ ให้มันถึงเส้นบนฮะกะหนึ่งฝาสองฝาไม่ได้นะครับตัวนี้ เอาตามกระป๋องตวงนี้เด้อ ผสมเสร็จใส่ขวดโค้กเก็บเอาไว้ครับนี่ขวดโค้กแบบนู้นนะฮะ ครับใส่แล้วค่อยเวลาใช้งานค่อยมาเทลงไปนะครับ เดี๋ยวเนาะเวลาหยุดใช้งานก็ถ่ายน้ำมันให้หมดสตาร์ทให้ดับแค่นั้นเองครับไม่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 ต้องค้างน้ำมันไว้หยุดนานนานนานนะ อ่ะอันนี้ก็จะมีก๊อกน้ำมันนะครับตัวนี้ อ่ะอันนี้ก๊อกน้ำมันอันนี้ปิดก๊อก อันนี้เปิดก๊อกนะฮะ เปิดให้มันชี้ลงถ้าปิดก็คือขวาง ขวางไว้ครับเวลาใช้งานเปิดนี่เป็นโช้คเวลาหยุดใช้ เวลาเวลาเราเราใช้งานจริงๆฮะให้ดันตัวนี้ลงล่าง ดันลงให้สุดเข้าใจเนาะ ถ้าไม่ถ้าถ่ายน้ำมันก็เปิดน็อตตัวนี้เปิดทิ้งไปเลย อันนี้เวลาสตาร์ทนะเดี๋ยวผมพาสตาร์ท เปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ แล้วก็ดึง ครับเวลาดึงไม่ต้องกระแทกครับ เปิดสวิตช์ก่อนแล้วดึงยาวๆ ไม่ต้องกระแทก ครับแค่นี้เองครับ
โอเคครับ
ครับน็อตอันนั้นเป็นเกลียวซ้ายนะครับถอดไปข้างหน้าเด้อ